สุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนมื้อนี้อยู่กับคุณพ่อซุปเปอร์ยาวศิลปินตลกมรดกอีสานแห่งเมืองขอนแก่นครับผมพี่น้องมื้อนี้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวสิมารีวิวเมนูอาหารบ้านๆของอีสานบ้านเฮาครับเริ่มจากตัวใดก่อนพอเมนูมื้อนี้มีหยังแหน่
เขาอ้วนอัวท้อง
ฮะ
เขาอ้วนอัวท้อง
อดหัวท้องจังได
ปุ้นเลยเนาะ
โอ้เขาปุ้น
ปุ้น
ต่อด้วย
อันนี้ มุก มัชชาซิว
หืมมงวัดฉาซิว
มัชชาซิว
โอ้ต่อด้วย
นี่ก็ แกงภาพยนตร์ใส่ อ่าอันอันอ่าอุจจาระเหล็กอ่ะ
โอ้ แกงผักขี้เหล็กเส้หนังพี่น้อง เออ
ภาพยนตร์
เออภาพยนตร์
อันนี้ประชุมเพลิงเนี่ย
ฮะ
มัจฉาเนี่ย
หยังกว่า
มัจฉาประชุมเพลิงประชุมเพลิงมัจฉา
ไม่หยังมาชุมเพิ่งมัจฉา
ปลาเผาหวย
อ่ะต่อต่อ
อันนี้มกอ่า สับอ่ามัจฉาใบไม้
หืม
เนี่ย
ไม่หยังเนาะบาดนี้สับมัจฉาใบไม้
มกลาบปลาตองคน
โอ้ โอ้ยมัจฉาใบไม้ ไม่หยังเนาะบาดนี้พี่น้อง
มกมกมกชิโร่
เฮ้
มกมกมกสิบสองเดือนใช่ชิโร่
มกสิบสองเดือนใส่เคโล
เคโล
ไม่หยังละพ่อบาดนี้
ชิโร่กบมันเนาะ
เออสิบสองเดือนเด้
สิบสองเดือนกับปีเนี่ย
มกปีใส่กบ
เออ
บุ้ยเออมีผักหยังแน่บาดนี้ผักแก้ม
ผักคุณหญิงเลือด
เฮ้
เรียกว่าไปผักนางเลือด
ผักคุณหญิงเลือด
เออนี่นี่ก็มีผักเอ่อ ผักสลัดอ่านี่ผักซีดนี่
เฮ้
ผักซีด
ไม่หยังเนาะผักซีดบาดนี้
ผักสลัดนั่นละ ผักกาดแม่ซี่
เออผักกาดเมซี่เอามันเป็นจังได๋ผักกาดเมซี่คือผักหยัง
ขาวหน่อย
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
โอ้ อ่ะมาเด้อพี่น้องมารับประทานอาหารเที่ยงกับคุณพ่อซุปเปอร์ยาว ศิลปินตลกมรดกอีสานบ้านเฮาพี่น้องศิลปินชาติ
เออนั่น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกันกับคุณพ่อซุปเปอร์ยาวครับ
เออมาครับมา ทุกท่านเด้อมากินของน้ำพอเด้อ แซ่บๆอาหารลูกหลานเอามาให้อะไรคือเขาละ นี่ตัวจะดีๆมาได้กันนะลูกหลานหลาย
เอาให้พรได้ไหมครับลูกหลานเอามาให้ก็ได้เอาให้พรให้พร
ลูกหลานมีอายุวันนะสุขะพละปฏิพันธนาสารมิตรบัญชา
โอ้ยมีเทพบัญชามาแตาสาย
ธนาสารสมบัติคนมาดูพด ธนาสารสมบัติก็ว่าอะไรเลยมิตรบัญชาเพชรราชวราชเขาได้ไหมมิตรสมบัติสมบัติอยู่หันเว้ย ธนาสารธนาสารไม่ใช่บัญชาอายุวันนะ สุขา พละ สุขาคือปิงเขียดเนี่ย
โอ้ย ยังกว่าสุขาคือปิงเขียด
ปิงเขียด สุขังมันไปแดก
ว่ากันสุขาคือว่าปิงเขียด
เอาไม่ขาก่อนเนาะ สุขาก่อนนะ
โอ้สุขาคือเปียงเขียด
มันหมายขาก่อนนะสุขา สุขขังนั่นคือปลาแดก
เออ
สุกแตกมันมักสุกห้อง
เออนั่น
สุกจงกงยังกังไม่ได้กี้สิ้นแหงกันยังวะ
โอ้
สุกแดงเหมือนไฟ สุกยังไงเป็นสุกของคนพากันหมุนแต่กันอยู่ในมุง
เอา มีความสุขสุขุสุขคนเด้อครับ เด้อจากทีมงานหน่วยบริการความสุขคุณพ่อซุปเปอร์ยาวรายการมุมเมามวลซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล สวัสดีครับ
ลูกเอ้ยสุขคนเด้อ